โอเคนะครับผมนะของลูกค้าตัวนี้เป็นแอมเนาะส่งมาซ่อมเนาะ h ท2ที t นตีนะครับเดี๋ยวดูอาการก่อนเปิดติดเชื่อมบลูทูธได้พัดลมติดเสียงไม่มีนะครับไม่มีเสียงเสียงหายเสียงไม่มีโอ้ยน็อตอยู่นี่เรียกว่าน็อตหายมันร่วงนะฮะปกติมันชอบร่วงไอ้พวกนี้เพราะว่า เวลาที่แบบมันอยู่บนรถอะไรเงี้ยถ้าเราขนส่งมาเงี้ยถ้าเราขันไม่แน่นเนี่ยมันจะสั่นมันคายเองด้วยนะฮะคายเองได้อันนี้ทุกค้าออนมาแล้วนะครับตรง สวิตตรงนี้ออนหมดเลยครับเนี่ยหมดสาอันเลยก็ไม่ดังเน,ะน,นาะนะก็เ,เ,นนดเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะฮะดูอาการก่อนเลยเนาะลองดูว่าเป็นที่ไรน,นะฮะเพราะว่าถ้าเปิดติดใช้ได้เนี่ยก็จะมาทางเปิดติดจะเสียงไม่ดังเนี่ยมันก็จะไล่มาเลยตั้งแต่มาเนี่ยตั้งแต่บลูทูธมา,าวอลลุ่มมาออฟแอม มาภาคขยายนะครับเนาะนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเช็คดูก่อนว่าทำไมมันถึงไม่ดังเนาะแต่ว่าถ้าเป็นภาคขยายเนี่ยภาคขยายมันจะมี2ข้างนะครับซับวูฟฟเฟอร์แล้วก็กลางแหลมเอ้ยไม่ใช่ซ้ายขวาซับวูฟฟเฟอร์กับซ้ายขวาถ้ามันจะเสียสมมติมันจะเสียตัวเดียวไม่เสียคู่นะครับเพาะนั้นมันก็จะต้องเป็นอันนี้ก็อาจจะไม่เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยนะฮะอาจจะไปทางฮ็อกแอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไล่ดูนะครับเดี๋ยวลองไล่เดี๋ยวผมไล่เช็คดู โอเคครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราลองเมื่อกี้เนาะตอนแรกนะฮะที่ว่ามันเ,เสียงไม่ดังเนาะนะฮะเปิดติดปกติเลยนะเดีย๋ยวตอนนี้หลังจากที่เราซ่อมเสรนเน็จแล้วนะครับนี่ผมจะเทสส่งงานแล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับเชื่อมต่อบูชิมาลองสักเพลงหนึ่งนะครับมาแล้วครับ ในข้าวเยนี้ไม่รู้จธอจะมาหรลอเปล่าปล่อยคนใจน่ามาเฝ้ารอเธอด้วยความหวังในอนาคตที่ไม่เหมือนเคยที่เราเองจะทำให้หัวใจทั้งเพื่อโอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับของคุณ พี่นันนะครับนี่นะฮะของคุณพี่นันนะครับตัวนี้เนาะเรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวให้อดินจะส่งให้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ